เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับปี เก้าเจ็ด ครับราคาถูกๆอีกแล้วครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอาไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนกันสบายๆ ราคานี้ Toyota ตองหนึ่งครับ Toyota ทนหายห่วงแน่นอนครับ อึดถึกทน ขี่ทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดกันได้สบายเลย เกียร์ออโต้ด้วย ใช้น้ำมันและแก๊สนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำมันแพงครับ คุ้มๆดีกว่าขี่มอไซค์ราคานี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย มีรถสวยๆถูกๆไปเลือกซื้อกันประจำเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ยางยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ใช้ได้อีกหลายปี สามสี่ ปี ห้า ปีครับ รอยสีที่แต้มแก้มยางนี่ยังอยู่เลยครับ ตรงสีเหลืองนี่นะครับ แล้วก็สีแดงนี่นะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ นี่ครับ โดยรวมแล้วครบสมบูรณ์พร้อมใช้ พิกัดดูรถเจ้าของเช็คอินไว้ที่สุพรรณบุรีนะครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าภายในเบาะผ้าสะอาดครับ ไม่ขาดนะครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน ห้องโดยสารสมบูรณ์ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลย ห้องเครื่องนะครับ สะอาดใสๆ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ